แล้วก็มีต่อนะคะ วันนี้เราจะพามาดูโซนเครื่องดื่มนี่ค่ะบาริสต้าของเรา
ทำอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อทำกาแฟครับ
โอ้ยอ๋อพอดีฉันเก่งของเมื่อกี้ใหม่ค่ะครู
ตลกละ
ล่าสุดปลาไปไหน
ชาร์จแบตอยู่
มีนปลาอยู่ไหน
ชาร์จแบตอยู่
หาแบตอยู่
ขอปลาหน่อย
ต้องให้ปลาเป็นคนรีวิวน้
ชาเขียวหนึ่งที่ครับ ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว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 กำลังจะทำกาแฟ กาแฟหนึ่งที่ครับ ครับ ต้องอย่างนั้นครับเดี๋ยวก่อนล้างเหยื่อก่อน
โอ้
ำ ว้าว
โอ้ยฟิวฟิวฟิว
มึงจะทำร้ายกูใช่ไหมมึงตั้งใจใช่ไหม
ไม่ไม่มันหลุดมือ มันวิถีโค้ง
กินกาแฟแบบไหนครับ
เวลาจะหลุดมันต้องหลุดอย่างนี้เข้าใจไหมหลุดไปที่หน้ามีน
กาแฟ drip ครับ
แบบนี้เหรอ
กาแฟ drip ครับอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นกาแฟ
ใช่ใช่
integrate ใช่ไหม
โอ
โอ้ย
้
What the
บอสหัวเราะเถอะ
เออใครหัวห้องกัน
ตลกจังเลย
จริงใจไปอะจริงใจไปหัวเราะหัวเราะได้จริงใจมาก
ไม่หา
โอ้ยเออเออเออ
ทรงก็ไม่เคยนิ่งแล้วเพื่อน
เออ
ได้ก็เดี๋ยวเอาให้
ใช่ต้องฟาดใส่หน้ามีนถูกแล้ว
ได้เลยครับเชฟ
ก็
โอ๊ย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 เนี่ยนี่ทำร้ายกูมึงตั้งใจใช่ไหมล่ะ
เออ กูทำร้ายมึงกูตั้งใจทำร้ายมึงกูตั้งใจเอาปลาตีหัวมึง
ตีชาบูกับมึง
ไป
มึงเลี้ยง
โคตรทุเรศอ่ะ
มึงก็เป็นคนเลี้ยงสิ
เออไอไอเดียใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกูเป็นคนสายสะพานแดงให้
เลี้ยงกูด้วยเลี้ยงกูด้วย
ได้เดี๋ยวจะออกให้ทุกคนที่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาทางหนีเอา
แย่มากแย่มากไม่ใช่มันกูจะล่ามโซ่มึงไว้กับโต๊ะ
ก็แบบเดินไปเข้าน้ำหนึ่งแล้วก็เดินเดินมาหาบอยว่าจ่ายจ่ายส่วนของตัวเองแล้วก็ไปแล้ว
แย่มาก
ว่าไอ้เหี้ยมึงจะยิงกูอ่ะคาเฟ่ไอ้โฟมไม่ยิงโฟมเอาอ่ะนี่มัน
นั่งนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
เออ
ตลกหรือไงวะแม่งบอสหลบหน่อยก็จะยิง
จะยิงโอ้ยมึงมึงทำอะไรกู
เดี๋ยวบอกว่าครูไม่บอกขั้นตอนหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยมีมีไอ้บอสมันจะเอานี่ยิงใส่มึงอะ
อะไร
ใจเย็นๆสิเพื่อนใจเย็น
เนียนเลยอ๋อเหรออ๋อโอเค
ว่างๆมาขโมยกระดาษไปสักนิดนึงโอ้โหขโมยไว้สักคนละแผ่นสองแผ่นเลยแล้วก็เอามาขายต่อให้คน
ๆแย่มาก
ว้าว นักเรียน
หมดแล้ว
มีตังค์ซื้อ
โอ้ย
คืนด้วยขอคืนด้วย
อยู่วัดจัง
อีช่วยล้วงให้หน่อยไม่กล้า ช่วยกูเอาหน่อย มันอยู่ข้างในเนี่ย ไอชิ้นเหลืองๆอ่ะอ่ะขอบคุณ
จับเวลาสามสิบวิ
ไม่ว่างครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสามเอาสามสิบแล้วค่ะ
ยี่สิบสามสิบ
พอดีรีบ
ฝั่งไปไหน
บอสมึงจำได้ไหมไอ้ที่ที่กูเอากาแฟกันมาแล้วกูก็ใส่กับน้ำน้ำดื่มมาแล้วแม่งก็ดื่มดื่มแล้วแม่งโคตรทุเรศ
หาได้ไหม
เออ โอ้
อิดทุบกูทำไมกูได้ยิงอิดยิงอิด
สามสิบปีแล้วอ่ะ
นาทีวะเนาะ
เออ
กว่าจะกันเซตอะสี่สิบแปดสิบร้อยยี่สิบร้อยหกสิบ
ไอ้ก้ามันจะเสร็จทันไหม
นี่
ไม่บัวทำไมแกไม่ถามนะเพื่อน
ฮะเมื่อกี้กูไป
ระบทให้กีตาร์แบก
เออให้กีตาร์แบกกีตาร์เดี๋ยวกูเลี้ยงไอติม
เลี้ยงกูสิ
ไม่เลี้ยง
เฮ้ยกีตาร์เดี๋ยวเขาทำเองตัวไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาทำเอง
เรียนกูด้วย ไม่บัวจำได้เหรอ
ว่า
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตอนมสองเทอมสองอ่ะ
ทำไม
มึงติดหนี้กู
กูติดหนี้อะไรมึง
พูดเลย มึงพูดเลย
เออไปบัวมึงก็ติดหนี้กูนะ
กูติดหนี้อะไรมึง
มึงพูดเลย
เผาเลยเผาเลย
กูติดอะไรมึง
พูดเลยใช่ไหม
มึงพูดเลย
มึงติดหนี้กูห้าสิบบาทมึงบอกมึงอยากไปซื้อตืดอะไรทั้งอย่าง
เอ้ยกูเป็นพยานให้ไอได้ กูเป็นพยานให้ไอได้กูรับรู้เรื่องนี้เว้ย เออกูจำได้
อันกูเลี้ยงไอติมอีกแท่ง
อืม ไม่ต้องจ่ายมาห้าสิบบาทไอติมไม่เอา
คลิปนี้จะเผยแพร่ลงสู่โลกโซเชียล
อ้าวโอ้ติดว่ากูเป็นหนี้อยู่อะหน้าแบบติดแผลติดแบบติดบนหัวเลย
ลูกหนี้
ติดหนี้
หนี่ปลอมอะ <laughs> หนี่หนี่ที่มันได้สร้างขึ้นมาด้วยซ้ำ
เดี๋ยวไข่สั่งกาแฟครับพี่
ผม
ใคร
ปกติกินหวานไหม
ไม่หวาน
กินผมได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ดี
กินแล้วไม่นอนไปสามชั่วโมง
บอก อะไรนะถ้าถ้าแบบ
แต่ว่าไอ้อิดแม่งเลี่ยน
ทำข้างเดียวอะแล้ว
กาแฟผมในอิดเลี่ยน
เขากินตอนนี้แล้วนอนอีกที
อิตาเลียนเหรอ
อยา
เออ
เดี๋ยวมันก็
เออ
ฮะ
เออว่ะ
ถ้าบอกว่าทำข้างเดียวแล้วก็แบบ
ซื้อลูกแดงกูนะ
อะไร
ใคร
เช็คไปก่อน
ยิงปลา ยิงปลา
ฮะ
อะไร อันไหน
กีตาร์จะไปหากับทำไมจะเป็นเด็กดี
บอสกูขอลองยิงปลาหน่อย อิดยิงปลา
ยิงปลาตอนนั้นเนี่ยนะ
มีคนต้องเอาไปเล่น อืม
เทปปลาได้ไหม
ใครลูกรักครูวะ
ใครดูแลครู
ใครลูกรักครูครูเย็บผ้า
ฮะ เออไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายเพราะมันเย็บสวยบวีไง
เออผู้ชายใคร มีเหรอ
บวีบ
เหรอ
ไออีด
ศิล
กูกูเย็บสวย
ไออีด
เอ่อเด็กๆ
ภูมิ
เจ๋
ใครกินกาแฟบ้างล้างแก้ว
หนูด้วยค่ะ
ล้างแก้วเลยครับ
มันกูไปละ
เขากินนะ
เดี๋ยวรอกาแฟกันครับ
ปกติเขาก็กิน
ล้างไปล้างไปล้างไป
จริงเหรอหอมมาก
เขาชอบชามากค่ะแต่แบบพ่อเขาไม่ให้กินอ่ะ
เอาเหรอเขาชอบกาแฟมากกว่าชา
เลยชาเขารู้สึกว่ามันแบบกูดมาก
จริงจัง
แต่ว่าพ่อแม่เขา
อุ้ยไอเผยแพร่นะเผยแพร่อะ
อย่านะ
เอ้ยอันนี้เผยแพร่จริง ๆ นะ
ไอเด็ก
รอดูรอดู
เออคนนี้มีช่องไหม
เยอะ
ไม่เป็นไรกูยิงปลาใส่แม่ง
อ่ะ
แม่
ขอบคุณ
หางปลาชาถูกเย็น
เย็นนี้กูจะ
กลับไปหาเจ้าของ
เป็นสิ่งที่กูโหยหามานานในการ
เสียอะไรแป้งนึงวะ
ไอ้วัวเขาจิกนึงได้ปะ
ปืนนี่ถ่ายปืนถ่ายปืน
ว้าว
สนุกจังส่งปลาปลายปลาปลายฟิช
ตาแข็งแน่
ไม่เห็นไฟดวงจันทร์
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เห็นไฟดวงจันทร์เลย
จิบก่อน
เอาใหม่เทคสองลายยิง
ไกลจังเลยอ่ะเพื่อน
เคยรู้เป็นแลบวิทยาศาสตร์
สามสอง
อ่ะโจโจอ่ะ
โคตรจ้าบวัวกินเป็น
ใส่ปากแล้วลืม
หนูขอใส่นมด้วยค่ะ
เรื่องมาก
ใส่นมด้วยได้ไหมคะ
เรื่องมาก
เขามีนมเหรอคะ
มีสิ
หมายถึงนมนมนี่นมนี่
อ่าก็มีก็มี เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรทำไมอ่ะ
ปั๊บหมายถึงนมนั่นเอง
ตีกู
จิตใจสกปรกนะ
ไม่เหรอ
ตบหน่อยเจ้า
นมอย่างนมหวานหรือว่านมจืดนมจืดอยู่แล้วครับ
เออนม
ข้นหวานนมข้นจืดนมอะไร
บอสมึงบ้าเหรอ
เอาเอา
มึงก็ซุดมึงก็แต่งปุ๊กคือ
คุณจะบุกหัวแล้ว
มันต้องมีความ
มันเข้าคาเฟ่แล้วสูงสัตว์แต่ว่า
เหมือนดู What the Food เลยอ่ะ เคยดูปะที่เจนนี่ปาหารในการที่แบบทำอาหารใช่ปะจับจับสุ่มของมาทำอาหาร แล้วก็แบบมีเจนนี่ปาหนันห้องครัวเจนนี่ปาหนันก็คือรก
ไม่
โอ้โห
เคยเคยเห็นบ้านเจนนี่ปาหนันใช่ปะ
เคยกินลาเต้ร้อนอ่ะ
หายไปไหนมา
อร่อยไหม
โอ้โหโอ้
ว้าว
ตอนนี้เริ่มอยากได้เครื่องดื่มที่ห้ามเอาเข้าโรงเรียน
แม่แม่
ทำไมวะแบบเอห้องนี้มีชั้นใต้ดินเหรอแล้วเข้าไปแม่งเป็นโรงบ่มเลยนะ
เฮ้ยมีลงบ่งเลย
ชอบห้องเนี้ย คือเขาชอบกินกาแฟอะ
เขาก็ชอบพวกนี้อ่ะ
เป็นลังไว้ลังวายอยู่เนี่ย
เอาแก้วแก้วไหนแก้วไหน
เป็นเครื่องดื่มหลังเลิกงาน
จากห้องคอมกลายเป็นห้องขายน้ำ
ยาเป็นคาเฟ่ลับในโรงเรียน
เอออยากกินแบบปั่นจังเลยค่ะครู
โอ้ยเรื่องมาก
วันนี้เราเลยสับ
ครูว่าเขา
ไอ้รีวิวหน่อยอร่อยไหม
ฮะรสชาติเหมือนไอ้บอสอะ
โอ้เฮี้ยมากสินะ
นิ้วจะพูดได้ไงคนทำอยู่ข้างหน้า
สายตา
ก็ได้ติก็ได้ เออ ติเพื่อก่อน
อาจจะไม่ชินกับแบบนี้หรือเปล่า
เป็นไรเนี่ยในสุดที่กินตอนนี้นอยทีตีสาม
เพิ่งมีกินแต่ซากศพไอ้บอส
มันก็สร้างสุข
ลิ้นแกไม่ถึงหรือเปล่า
โหลิ้นสั้นเกิน ลิ้นจระเข้
โอ้
ทุเรศมาก
เออ ไอ้ไอ้เรียนแบบเขา
ฮะจริงเหรอ
เออ
ใช่
โอ้ขอขอโทษ
นี่เห็นรูปโปรไฟล์คนนี้ไหมก่อน
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวค่อยดูนะ
เย็นหรือร้อน เย็นหรือร้อน
ย้อน
โรงเรียนไม่มันปั่นนะคะ
เรื่องมากอ่ะ
อย่าหาทำ
อย่าหาท
ไม่งั้นก็จ่ายเงิน
ใส่บัวขอสิบหนึ่งจะเอาใส่นมไม่ใช่เหรอใส่นมก่อนแล้วให้ฉัน
ใช่ใช่ ใส่นม
เอ่อขอแก้วใหม่เลยครับนี่แก้วล้างแก้ว
สิบนาทีแล้ว จริงเหรอ
อืม
บอสเลดใช่ไหม
กูไม่ใช่บอส ไอ้สัตว์
หมายความว่าคลิปค่ะ ความยาวคลิป
ใช่ค่ะความยาว
โอ้ จบละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยตาย หัวชนเพิ่งรู้
อุ้ยเพิ่งเห็น อุ้ย
อ๋อ spinner
ถูกแล้วนี่วันนี้ไม่ได้ไปเปตอง
มันถึงอ่ะเข้าขอเล่นด้วยได้ไหม
เดี๋ยวชิมก่อน
หืม
เผื่อเผื่อเค็ม
ก็ ติดร้านคาเฟ่ครับ
น่ารักจัง เออชอบอ่ะห้องมันมีแต่อะไร
นั่งกินทั้งวันยังได้
ถูกไหมมันขาดเลย มันขาดเลย
จริงเหรอ
ขอพื้นที่หนะ
ครับ
อ๋อนมหนึ่งที่ครับ
โอ้
นมหนึ่งที่
รสชาติปกติมันแบบนี้ใช่ไหม
มันไม่เห็นเป็นเหมือนที่คิดเลยอะ
เกง
โอ้ยตกใจจริง
รสชาติปกติมันแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ของกูเป็นแค่
ว่าครูหมายหัวเราไว้หมดแล้วเลย
คนแหบ
เออ
มี
เออ
คุณทำมันไม่ได้หรอ
ได้แล้วครับ
นักเรียนที่มาขอส่วนบุญครูอะครูจำไม่ได้เลยจริง
ใช่ไหม
ไม่ได้เพื่อน
หลอด
อย่าพยายาม
ดูเขาด้วย
บัดซบ
ๆโอ้ยโรบิโซน
พี่โซ
บัดซบ
อร่อยไหมอร่อยไหมรีวิวหน่อย
รสชาติแบบบอสอะ ก็ดื่มดิมันไม่เป็นไรหรอก
กาแฟเหลือนะกาแฟเหลือ
มันก็เหมือนตอนที่ไอ้บอสดื่มเหมือนเหมือนตอนที่บอสดื่มเบียร์ตั้งแต่อนุบาลสอง
ว้าวบอย
ไม่จริงอ่ะ
เอานี่ไม่ได้ดื่มตั้งแต่สามขวบเหรอ
บอส
เข้าใจผิดมาโดยตลอด
อธิบายมา
อ๋อแขนยกใส่ปากได้กัน
อร่อยไหมอร่อยไหม
สงสัยมีภาพแวมวับแวมแวมของบอสเยอะ
ไม่ไม่ มันไปเองมันไปเองไม่เวลาดูดมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อแบบจิบนิดนึง
มันจิบนิดนึงแล้วมันก็ลงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสิไม่เคยสังเกต
เฮ้ยน้ำข้างวอดบ่เจอมบ้วน
เออ
เขาก็บ่ได้ขี้จี้แบบบ่ฮื้อใส่กิบต่อรอแม่
เออ
อย่าหรอก
แต่มันก็เป็นแผนละถ้าบ้วนจริงเหรอ
ดื่มเข้าไปคายไข่มาครัว
ไอ้บัวนิดนึงคนนิดนึงโควิดโควิด
ไม่ไม่มันขมไปของสาม
ผมไปสำหรับ
ดื้อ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 
เห็นเขาไหม
เห็นแต่หน้าผาก
จริงเหรอ
อืม
ไอหูกวางพิชิตโรค
พยายามใส่นมข้นให้หน่อย
ค่ะ ไปละไปละ
ทำไมสีมันเปลี่ยน
ได้แล้วเหรอ
มารีวิวบาริสต้าค่ะ
จานหมดแล้ว